สวัสดีครับพี่อ้อม
สวัสดีครับพี่อาร์ต
<laughs> ครับผม
พี่ต้องพูดกับอาร์ตแบบไหนครับวันนี้
วันนี้ต้องพูดแบบยิ่งใหญ่นิดหนึ่งครับเพราะว่าผมเป็นขุนศึก <laughs> เรามาที่วัดชนะสงครามเราต้องแบบว่ายิ่งใหญ่กันหน่อยนะครับ
อาร์ตระหว่างขุนศึกกับอาร์ตเป็นบ้ามันเป็นเส้นบางๆนะครับ แล้ว
พี่อ้อมว่าผมพี่อ้อมว่าผมนี่แหละครับพี่
โอ้ นึกว่าจะสำนึกและสำเนียกไม่ใช่แล้วล่ะแม่ถึงขั้นนี่เป็นหลวงจีนหรือเปล่าครับ
นี่ผมเป็นขุนศึกเพราะว่าผมได้ยินมาว่าวัดชนะสงครามเนี่ยก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของขุนศึกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
อ๋อก็คือตามชื่อวัดว่างั้นชนะสงครามก็คือการไปชนะสงครามมาเนี่ยเราอยู่มาไหว้พระที่นี่เอาฤกษ์เอาชัย
นั่นแหละ ชนะแน่ๆครับ
ก็อาจจะจริงนะคะพี่อาร์ตเพราะว่านี่เลยไหว้พระเสริมสิริมงคล9พระอารามหลวง
อ๋อ
วัดพระแก้วเพื่อจิตใจใสสะอาด
หนึ่ง วัดโพ
วัดโพเฮ้ยเราไปมาแล้ว
ไปมาแล้ว
ร่มเย็นเป็นสุขวัดวรเรายังฮะวัดสระเกตวัดสุทัศน์เราไปแล้ว
วัดสาเก ต เปรต
วิสัยทัศน์กว้างไกลจำได้ตรงเปรตใช่ไหม่วัดชนะสงครามคือวัดนี้
ใช มีชัยชนะต่ออุปสรรคทั้งปวง
มี อ๋อเพราะด้วยชื่อวัดกัลยาณมิตรพี่อ้อมไปมาแล้วนะคะก็แสดงว่าคนที่มาไหว้ที่เนี่ยก็หวังมงคลที่จะเอาชนะอุปสรรคใดๆเอาชนะอะไรพี่อาร์ตอยากเอาชนะอะไรครับ
ครับ อย่างเช่นผม อยากเอาชนะหลายอย่างผมเบื่อคน
เช่น
นินทา ผมไม่ชอบอะอยากเอาชนะคนอื่นบ้างอยากชนะมันให้ได้ครับ
เอาชนะเขาให้ได้แล้วทำยังไงถึงจะชนะเขาเอาดาบไปฟันเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่พี่มีเรื่องกับมันไปเลยดีกว่าจบไป
เฮ้ย อาร์ตครับ อาร์ตเป็นเด็กแว้นหรือเปล่า ที่เอะอะใช้กำลัง
ไม่คือบางทีเราถ้าเกิดเราชนะเขาได้เนี่ย
ครับ
เราก็จะแค่สะใจเราอยากรู้ว่า วิธีการที่จะชนะเขาโดยที่ไม่ต้องมีเรื่องมีราวเนี่ยมีไหมทำยังไงได้
มีไหมใช่ไหมทำใจให้สงบเก็บดาบเข้าฝักและอย่าทำร้ายคนอื่นก่อนไหม
ได้พี่
เพราะว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ สวัสดีค่ะ
เอาอีกแล้วตลอดเวลืมสวัสดี
ค่ะเราอยู่กันที่วัดชนะสงครามนะคะ
ครับใช่แล้วครับ
พี่อาร์ตรู้จักวัดชนะสงครามไหมคะ
วัดชนะสงครามเนี่ยได้ยินตลอดเพราะชอบมาแถวข้าวสาร
ที่รู้จักเพราะมาแถวข้าวสารนะคะแต่ไม่เคยเฉียดมาวัดเลย
ครับ จอดรถหลังวัดแล้วดึงในซอย
<laughs> แม่ได้มันช่วงชีวิตกลางคืน
ใช
แต่กลางวันเราก็สามารถมาไหว้พระได้นะคะ
่ ครับ
วัดชนะสงครามพี่อาร์ตทราบไหมคะว่ามีความเป็นมานานขนาดไหน
วัดชนะสงคราม
ดูจากชื่อแล้ว
น่าจะต้องมีการรบตั้งแต่สมัย น่าจะสมัยรัตนโกสินทร์อยุธยาเลยไหมฮะ
โอ้โหเดี๋ยวนี้ภูมิเขาสูงขึ้นเยอะเลยอ่ะโอ้โหใช้ได้เลยอ่ะ
ครับ ตั้งแต่ส่งสคริปต์ให้ก่อนเนี่ยอ่านก่อนตลอดเลยครับ
แล้วอ่านแล้วจำได้ป่ะ
อ่านคนละวัดกันด้วยครับวันนี้เนี่ยครับ
คือวัดชนะสงครามเนี่ยนะคะเดิมมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาละค่ะเดิมก็ไม่ได้ชื่อวัดชนะสงครามมีการเปลี่ยนชื่อนะคะเพราะมีการได้รับพระราชทานนามจากรัชกาลที่1ด้วย
ครับ ครับ
ว่าเป็นวัดชนะสงครามแต่ก่อนหน้านั้นเดิมเลยเนี่ยชื่อวัดกลางนาแล้วก็พอ รัชกาลที่1นะคะสร้างเมืองสร้างกรุงรัตนโกสินทร์ตอนนั้นนะคะก็มีการที่จะต้องการให้มีความคล้ายคลึงหรือเหมือนกับสมัยอยุธยามากที่สุดก่อนที่เราจะย้ายราชธานีมาอยู่ที่นี่ก็เปลี่ยนชื่อจากวัดกลางนาเป็นวัดตองปุ
ครับ
เพราะวัดตองปุเนี่ยอยู่ที่อยุธยา
ครับผม
มีความสำคัญมากและพระอนุชาของท่านเนี่ยนะคะทรงบูรณปฏิสังขรณ์แล้วก็ ถวายเป็นพระราชกุศลเนี่ยแด่พระองค์แต่พระองค์ก็เปลี่ยนชื่อพระราชทานนามมาเป็นวัดเนี่ยวัดชนะสงครามเหมือนเป็นการให้เกียรติกับทหารรามันในยุคนั้นจากสงครามเก้าทัพ
ครับ เยี่ยมเลยฮะ ถ้างั้นเราจะเริ่มความมีชัยชนะต่อทุกอุปสรรคทั้งปวงกันเลยไหมครับพี่อ้อมครับ
พี่อาร์ตไหวยังครับ
ผมพร้อมแล้วครับพี่
เก็บดาบเข้าฝักก่อนครับอย่าพกดาบเข้าวัดสิครับ
ไปแล้วครับพี่อ้อม
ไปไหนครับ
ไหว้พระกันครับพี่
ไอ้อ้วนเอ้ยบอกให้เก็บดาบเข้าวัด โอ้ย
พี่อ้อมครับตอนนี้เราถึงแล้วครับที่พี่อ้อมบอกว่านั่นคือสมเด็จพระบวรราชเจ้า
ครับ มหาสุรสิงหนาถนะคะพระอนุชาใน
รัชกาลที่ 1ครับ
รัชกาลที่ 1ค่ะ
สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสีหนาถหรือกรมพระราชวังบวรมหาสุรสีหนาถมีพระนามเดิมว่าบุญมาค่ะ เป็นพระราชภาตาหรือน้องชายร่วมพระราชนกชนนี กับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชค่ะ ซึ่งเป็นพระราชโอรสพระองค์ที่ 5 ในสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนกทองดี และพระชนนีหยกนั่นเองค่ะ พระองค์ทรงประสูติในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเรามาสักการะกันเลยนะคะคือ
ได้ครับ
ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดว่าเข้ามาจากด้านข้างในวัดเนี่ยก็จะเดินอ้อมมาแต่ถ้าเราลงริมถนนเนี่ย
ครับ ด้านหน้าเลย
ด้านหน้าเลย
ถึงเข้ามาเลย
ตรงข้ามสอนอเลยอ่ะ
อ๋อ
ที่พี่อาร์ตมาตึงๆอ่ะ
สนอไม่ได้เคยมา
สอนอไม่เคยมาตึงๆใช่ไหม
สนอไม่ถนัดเลยครับ
นะคะอ่ะเขาต้องมีนะคะที่นี่คือห้ามนำไก่ปั้นมาไหว้นะคะ
ครับผม
บางทีอาจจะมีคนนำอะไรที่ไม่ได้เขาไม่ให้ทำแล้วเอามาแล้วเดี๋ยวจะมา
ไม่ถูกต้อง
มีปัญหากระทบกระทั่งในใจกันเปล่าๆแล้วจะไม่ได้บุญเอานะ
ครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวผมไปเอาดอกไม้ธูปเทียนให้นะพี่อ้อมนะ
ได้ครับพี่อาร์ตขอบคุณครับ
มาฝั่งนี้ผมนึกออกแล้วครับพี่อ้อม
ครับว่า
เด็กๆผมเคยมาไหว้คุณปู่
ปู่เป็นพระที่นี่เหรอ
อ๋อ มีคอนโดในนี้คุณปู่มานอนที่นี่ฮะ
อ๋อปู่จองคอนโดไว้
ใช่แต่ทีนี้เนี่ย เอาไก่สดนะครับมาไหว้คุณปู่อ่ะ
ไก่สดแปลว่าไก่ยังเป็นน่ะเหรอ
ไม่ใช่ไก่ไก่ไม่ใช่ไก่สดสิไก่นึ่งอ่ะเอามาแล้วก็ไหว้
ไก่นึ่ง อ่า อ่า
ได้สักประมาณ10 นาทีก็เดินออกไปที่อื่นกลับมาไก่หาย
อ่า คงไม่ใช่อิทธิปาฏิหาริย์อ่ะ
ไม่แต่คือเนี่ยพี่อ้อมตรงเนี้ยฮะ
เออ
คือผมวางไว้อย่างเงี้ย
เออ
แล้วข้างในไม่มีใครอยู่นะ
เออ
ซึ่งไก่เนี่ยเอียงตัวออกมาไม่มีทางออกมาได้อะ
อ๋อหมายถึงไก่ไว้บนโต๊ะอย่างนี้เหรอ
ใช่ไว้อย่างเงี้ยแล้วข้างในไม่มีใครอยู่เลยแล้วก็ไปยืนกันตรงนู้นสักพักนึงเดินกลับมาไก่เนี่ยหาย
เออ ไก่หาย ปู่ละมั้ง
ปู่ก็ไม่น่าซัดเรียบขนาดนั้นเนี่ยคือไม่น่า
แบ่งเพื่อนไง
อ๋อ
ปู่
หายเหลือแต่จานเลยนะครับ
เออปู่แบ่ง ไปทั้งวิญญาณทั้งล่างเลยปู่หรือว่าคนอื่นละมั้ง
<laughs> นั่นแหละ แต่ผมจำไม่ได้นะว่า
อาร์ตอยากให้เป็นปู่กับเพื่อนหรือคนอื่นไปเลยล่ะ
เป็นปู่ดีกว่า <laughs> ไปเป็นปู่
อาร์ตจะตามหาปู่ใช่ไหม
ใช
อาร์ต่ว่าจะเจอไหม แล้วได้มาอีกไหมครับ
ยังไม่ค่อยได้มาเลยครับช่วงนี้เดี๋ยวผมต้อง
ปู่ใช้นามสกุลอะไร
โทรหาแม่ก่อนไหม
เออหาแม่สิ
ข้างบนเนี่ยอะไรพี่อ้อม
ครับหลังคาดิครับ
ไม่ใช่เนี่ยโค้งเนี่ยครับ
พี่ว่าปกติเวลาเราเข้าวัดมารอบโบสถ์จะมีใบเสมาใช่ไหมคะซึ่งเสมาเนี่ยคือเป็นที่ที่บอกเขตเขาเรียกขันธสีมาใช่ไหม
ฮะ
ที่บอกว่าเป็นเขตว่าไว้ทำสังฆกรรมได้แต่อันเนี้ยไม่เห็นแนวพื้นอะแต่เดาว่าน่าจะใช่ใบเสมาแหละพี่อาร์ตแต่ว่าจะเป็น อาจจะมีความหลากหลายของใบเสมาที่เราไม่เคยรู้อะค่ะ
คุณผู้ชมคะ ลักษณะของใบเสมาจะแบ่งออกเป็น4ลักษณะค่ะ คือ การปักใบเสมาบนฐานที่ตั้งบนพื้นโดยตรง และตั้งอยู่โดดๆรอบพระอุโบสถค่ะ 2. เสมาบนกำแพงแก้ว คือเสมานั่งแท่นที่มีกำแพงแก้วชักถึงกันทั้ง8แท่นค่ะ 3. เสมาแบบผนัง คือเสมาที่ตั้งหรือประดับเข้ากับส่วนของผนังพระอุโบสถ 4. เสมาแบบพิเศษ คือการใช้แบบอย่างเสมาลักษณะพิเศษ ต่างจากแบบแผนทั่วไปค่ะ
อ๋อ
แต่สวยนะ
สวยฮะ
ตั้งอยู่ตรงมุมเลยอะ
พอดีเป๊ะสองข้าง
แล้วมีครุฑด้วยใช่ไหม
ครับ
ชื่อเหมือนแล้วในขุนศึกเคยดูไหม
ออกศึกข้านึกแต่รบ
พระเอกชื่อพี่เส ใช่อีกอะ เพลงนี้เหรอ
ใช่ขุนศึกเพลงนี้ใช่ไหม
เออ
อันสายโลหิตเหรอคนละเพลง
โอ้ อาร์ตอะ อ่ะพี่อาร์ตครับ
ครับ
ตรงนี้พี่อาร์ตเห็นว่าศาลาปรีชาปฏิบัติธรรมเนี่ย พี่อ้อมคาดว่าน่าจะเป็นที่เรียนหนังสือครับเพราะว่าที่วัดชนะสงครามเนี่ยเป็นวัดหนึ่งที่สนับสนุนเรื่องของการศึกษาธรรมนะคะเหมือนกับทุกวัดแต่ว่าที่วัด
อ๋อ
ชนะสงครามเนี่ย การเรียนปริญญาธรรมเนี่ย มีแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยที่มีการสอบเนี่ยพระหรือเณรของวัดชนะสงครามเนี่ยสอบได้ปริญญากันเยอะมากเพราะว่าที่นี่เขามีการสนับสนุนให้เรียนภาษาบาลีที่เขาเรียกว่าปริญญาธรรมอะค่ะ
ครับ ครับ
ปริญญาธรรม1 ถึง 9ใช่ไหมคะแล้วก็แปลบาลีให้เป็นแปลเป็นไทย
ที่นี่น่าจะสอนตรง
สอนเลยค่ะเต็มที่มากๆนั่นแหละ
ไปต่อ
นี่พี่อาร์ตจะตามหาปู่ต่อไหม
คุณผู้ชมคะรอบๆบริเวณพระอุโบสถของวัดชนะสงคราม นอกจากจะมีห้องเรียนประเรียนธรรมแล้ว หากเดินเข้ามาหลังพระอุโบสถ ซึ่งเป็นด้านในของวัด เราก็จะพบกับรอยพระพุทธบาทจำลอง ที่มักมีคนมากราบไหว้อยู่เสมอค่ะ และที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของรอยพระพุทธบาทจำลองนั้น ก็เป็นบรมธาตุเจดีย์ซึ่งเพิ่งบูรณะเสร็จ ด้านบนสุดประดิษฐานพระสารีริกธาตุไว้ ด้านล่างลงมามีพระพุทธรูปของสมเด็จกรมราชวังบวร ส่วนด้านล่างสุดก็เป็นหอกลองและหอระฆังของวัดค่ะ และนอกจากมีพระพุทธรูปและรอยพระพุทธบาทให้กราบไหว้แล้ว หากเดินมาทางด้านข้างพระอุโบสถใกล้กับลานจอดรถ ก็ยังมีศาลหนึ่งองกวงอิม หรือศาลเจ้าแม่กวนอิมให้กราบไหว้กันด้วยนะคะ
มีขนเป็ดขนไก่ครับ
ขนเป็ดต่างขนไก่ยังไงลุง
ขนเป็ดมันแพงกว่าเหนียวกว่า
ขนเป็ดเนี่ยแพงกว่าเหนียวกว่าอันเท่าไหร่คะ
มีอยู่ 5 อันนั่นนะ250อันนี้รับรอง
อ๋อ แจ๋วเลยฮะ
ไม่คนมาคืนได้แล้วไม่มีด้วยครับหมด
มาคืนแล้วจะเจอลุงไหม
ผมขายเสาร์อาทิตย์อยู่นี่ครับ
อ๋อ ลุงเจออ่ะ
ลุงบอกว่าปัดเกลี้ยงนะครับ
ก็ดี
น้ามีใครจะเอาไหม
ใบ20 บาทเห็นใจเถอะของกินข้าววัน
พี่อาร์ตเอาไหม อ่ะไป
อ๋อ
อ่ะลุงเก็บไว้
อายุมากแล้ว
ลุงเก็บไว้
ขอบคุณครับขอให้โชคดีนะครับ
โอ้โหนี่ได้บุญด้วยไง